ว่า อาจารย์โสพลประเคนเฉพาะสายสิญจน์อย่างเดียว เอาแถวหน้าอย่างเดียวนะครับ
เนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาริตวานเมตังสเมตา ภาทัน ตา
พรโยมก่อนนะสาธุอโยมตั้งใจกรวดน้ำ เดี๋ยวฉันจะเป็นตัวแทนไปหมดเอาไว้ยัง ตัวแทนมายังมาถึงวันละ ถ่ายรูปไว้เลยนะ อันนี้คัดมาอย่างดีแล้ว
โทษนะครับโทษนะครับเดี๋ยวผมถอยครับผมถอยครับผมถอยครับใจเย็นครับ
อันไหนที่เป็นทองคำเอาม้วนอยู่ในนี้เลย
อาจารย์คัดมาแล้วตอนนี้
เอายังไม่มา
ยอมมาแก่ได้นะ
ไม่มีพระอาจารย์เคลียร์แล้ว
เฮ้ยเคลียร์แล้ววันนี้โปง
คัดเองเลย
โปง
น้ำร้อน
ของระบาดอยู่ไหนด้วย
เออ
ไม่เดี๋ยวจะเหมือนที่นู่น ไม่
เอวังภวังวิชโย โห ติชยโต ปโม ทติสุนา อาตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมาหุ โต
มาลงนี้ดิมานี่มานี่ออกทะลุนี้เลย ทะลุนี้เลย
ศิษยานุศิษย์นะครับ มีท่านนายอำเภอบางพลีนะครับ มีท่านผู้กำกับบางพลี นะครับ รวมไปถึง ศิษยานุศิษย์ต่างๆมาก
ทักขิณังปะทักขิณังมโน ปเนเทเตปะทักขิณา
นะครับอันนี้ฐานพาและท่านนายอำเภอ นะครับท่านผู้กำกับเข้าไปดูด้านในต่อไปครับ